ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการใช้ การทดสอบด้วยการเปรียบเทียบเชิงลิมิต กับตัวอย่างย่อย จะเป็น2ตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีอนุกรม an คือ ที่ an คือตัวนี้นะครับเราลองคิดซิว่ามันมีอนุกรมตัวไหนที่มัน คุ้นที่ น่าจะเอามาเปรียบเทียบกับตัวนี้ได้นะครับซึ่งตัวนี้ก็น่าที่จะคิดไม่ยากว่าอีกตัวหนึ่งที่เอามาเปรียบเทียบกับ อนุกรมของพจน์นี้มันน่าจะเป็น อะไรครับเป็น1ส่วน2กำลัง n นะครับ ซึ่ง ถ้าเราใช้การเปรียบเทียบนะครับโดยการเปรียบเทียบที่ใช้เครื่องมือก่อนนะครับที่ไม่ใช่เชิงลิมิตตัวนี้อาจจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องไปอาจจะต้องไปหา ตัวที่มาคูณกับตัวนี้นะครับเพื่อให้ค่ามันอาจจะสูงกว่า ตัวนี้ เพื่อจะ ทดสอบนะครับ แต่สำหรับ การทดสอบเปรียบเทียบโดยการ เปรียบเทียบเชิงลิมิตนะครับจะทำได้ ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าตัวนี้การเลือกมันค่อนข้างชัดว่าเราควรจะเลือกตัวนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูว่าจะเลือกตัวนี้เราลองดูนะครับเนื่องจาก1ส่วน2กำลัง n ตัวนี้ลู่เข้านะครับ ลู่เข้าตัวนี้เรา an ตัวนี้ bn ลู่เข้าลองหาดูว่าค่าลิมิตของมันจะนำมาใช้ได้หรือไม่นะครับ และลิมิต n เข้าสู่ infinity นะครับ ของ3ส่วน2กำลัง n ลบ1หารด้วยนะครับ หารด้วย1ส่วน2กำลัง n นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับมันจะเท่ากับลิมิต ในการหารกันก็เหมือนกับการคูณเนาะเอาคูณเศษ เอา ตัว ส่วนที่หารกลายมาเป็นตัวคูณนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็น3คูณ2กำลัง n ส่วนด้วย2กำลัง n ลบ1นะครับ คราวนี้เราดึง2กำลัง n ออก เราดึง2กำลัง n ออกทั้งเศษและส่วนนะครับ2กำลัง n ตัวนี้เป็น3ตัวนี้เหลือ1ลบ1ส่วน2กำลัง n นะครับซึ่งก็จะมีการตัดกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มันก็จะลู่เข้าสู่3นะครับ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ ข้อ 2.1 นะครับ ตัวนี้ลู่เข้าลิมิตเป็นจำนวนจริงที่ไม่ใช่ศูนย์ นะครับจะได้ว่า อนุกรมของ an ก็จะลู่เข้าด้วยนะครับ ตัวอย่างข้อย่อยถัดไปนะครับ ดูข้อ 3 ก่อนนะครับข้อ 3 นี้เอาตัวไหนไป เปรียบเทียบดีครับ ตอนนี้น่าจะค่อนข้างชัดนะครับว่าตัวนี้1ส่วน2 n ลบ1บางคนอาจจะเอา1ส่วน2 2n อนุกรม1ส่วน 2n ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าอนุกรม1ส่วน n ก็ได้นะครับอนุกรม1ส่วน n มาเทียบนะครับ เทียบกัน ซึ่งเรารู้กันลู่เข้าแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ เนื่องจาก อันนี้เป็นอนุกรม p นะครับที่ p เท่ากับ1ซึ่งก็คืออนุกรม ฮาร์โมนิกถ้า p นะครับน้อยกว่าเท่ากับ1นี่เราทราบว่ามันลู่ออก นะครับลู่ออก และเราหาลิมิตนะครับลิมิตของ an ของเราคือตัวนี้นะครับ1ส่วน 2n ลบ1หาร bn นะครับ bn คือตัวนี้ นะครับ1ส่วน n นะครับ ก็จะออกมาเป็นลิมิต n ส่วน 2n ลบ1 ตัวนี้เราจะใช้โลปิตาลก็ได้นะครับทำให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันก่อนแล้วใช้ โลปิตาลหรือเรามองว่า ดึง n ออกก็ได้นะครับ ดึง n ออกก็ได้ตัวนี้เท่ากับ1/2นะครับ ซึ่งปรากฏว่านะครับปรากฏว่า ไอ้เจ้า อนุกรมตัวข้างล่างของ bn นี่ลู่ออกนะครับและลิมิต an ส่วน bn เป็นจำนวน จริง บวกนะครับเราก็จะได้จากข้อนี้จะได้ว่า an ก็จะลู่ออกด้วยนะครับ ซึ่งข้อย่อยทั้งสองนี้เรามองค่อนข้างง่ายใช่ไหมครับ แต่อีก3ข้ออันนี้อาจจะมอง ยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันใน คลิปหน้านะครับว่า ในหนังสือทำอย่างไรนะครับแล้วผมพยายามที่อาจจะพยายามที่จะบอก แนวคิดบางอย่างไป นะครับอาจจะฟังเข้าใจไม่เข้าใจอย่างไรเดี๋ยวเรา ก็ลองมาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ